สวัสดีครับ น้องท็อปนภัสโชติจินดาชัยแห่ง Love Missions นะครับผม วันนี้ผมมีข่าวที่ดีมาก ๆสำหรับ Channel YouTube gooddayofficial ของเราครับ นั่นก็คือทาง YouTube เนี่ยนะฮะเขาส่งของขวัญมาให้เราครับพร้อมกับจดหมาย เขียนว่า โอ้โห คุณนี่เป็น Channel ที่ดีมากเลยทำให้เรามีคนติดตามถึง หนึ่งแสน คนนะฮะเขาก็เลยส่งนี่มาครับเน่ ปุ่มเงิน เป็นหลักฐานว่าเราเนี่ยได้ผ่าน หนึ่งแสน subscribers ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็อยากจะขอบคุณทุกคนครับที่เอ่อ subscribe ใน channel ของเรา แล้วก็ติดตามคอนเทนต์ของเรามาตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรายการ Love Mission ล้างตู้เย็นแล้วก็รายการต่างๆ มากมายนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็คาดหวังเหลือเกินว่า หนึ่ง ล้าน subscribers เนี่ยจะไม่ไกลเกินที่เราคาดหวังเอาไว้อย่างแน่นอนนะครับ ฝากติดตาม channel gooddayofficial ของเราต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ก็ในอนาคตเนี่ยจะมีคอนเทนต์อีกเยอะเลยครับที่จะมาเสริม channel ของเรานะครับ gooddayofficial แล้วก็อย่าลืมนะครับกด subscribe ที่ channel ของเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมกด notification ด้วย หรือว่าเจ้าตัวกระดิ่งนี่เอง ทุกคนจะได้ไม่พลาดแม้แต่คอนเทนต์เดียว คลิปเดียว จากพวกเรา gooddayofficial นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากทุกคน